อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เราจะพามาดูฟังก์ชันของตัว JAECOO หก Pro นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับผมฟังก์ชันด้านหน้าจะคล้ายกันเลยนะครับผม นี่แอบแอบเห็น ambient แอบเห็น ambient นะครับ อ่า แอบเห็น ambient light นะครับผมด้านหลังมีให้นะครับ อ่ามีไหมอ่า นะครับผม แอบเห็นนะครับ แอบเห็นนะครับผม อ่ายังคงมีให้นะครับเป็นไฟสีเขียวนะครับผม มาดูหน้าจอหลักนะครับผม จะไม่ได้ต่างกันเลยนะครับผม กับฟังก์ชันการใช้งานนะครับผม ถัดขึ้นมาครับเป็นระบบแอร์นะครับผม อ่า แต่ตรงนี้จะหายไปนะครับผม อ่า จะเหลือแค่โหมดฟังก์ชัน ระบายอากาศนะครับผม พวกแอร์นะครับผม อ่า นะ ท่านใดที่กำลังเล็งๆไว้อยู่ก็ดูได้นะครับผม อ่า โหมด อ่า ยังมีมาให้ครบนะครับ โหมดงีบหลับ อ่า มีมาให้นะครับ โหมดงีบหลับยังมีมาให้ โหมดสัตว์เลี้ยง อ่า โหมดลากจูงก็มีให้ครบๆนะครับผม อ่า นะ โหมดขับขี่ ว้าว สวยงามมากครับผม ตัวนี้มีให้ทั้งหมด สี่ โหมดเหมือนเดิมนะครับผม โหมดประหยัดพลังงาน อ่า โหมดขับขี่ปกติ โหมดสปอร์ต อ่า แล้วก็โหมด custom นะ นะ ก็นะ มีให้นะครับผม ยังคงให้มาครบๆนะครับผม ท่านใดที่กำลังเล็งๆอยู่ก็ทักทายได้นะครับผม อ่า กล้องนะครับผม ตัวนี้ก็มีให้นะครับ เป็นกล้องบันทึกรอบคัน มีมาให้นะครับ อืม นะ อ่า กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้นะครับผม อ่า เพียงพอครับเพียงพอ อืม Android Auto Apple CarPlay ก็มีมาให้นะครับโฮอ่า Wireless Charge มีมาให้เหมือนกันนะครับผมท่านใดที่กำลังเล็งๆอยู่นะครับผม ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับผมตัวรถเรามีพร้อมส่งมอบไปแล้วนะครับ อืม นี่เลยครับผม ฟังก์ชันนะครับผมอ่า ฟังก์ชันการเชื่อมต่อ มีมาให้นะครับบลูทูธเสียงอะไรมีมาให้ครบมาครับไม่ได้แตกต่างนะครับ อ่านี่นะครับผมฟังก์ชันการใช้งาน ก็ถือว่าให้มาปกตินะครับผม อ่าระบบ ช่วยเหลือการขับขี่ ตัวนี้จะหายไปนะครับผม ระบบควบคุมรถอยู่ในเลนอะไรพวกนี้จะหายไปนะครับผม แต่ยังคงให้ตัว Adaptive Cruise Control มาให้นะครับ อ่ายังคงให้มานะครับ Adaptive Cruise Control ระบบการชาร์จนะ เปิดปิดฝาอะไรก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับผมแสงสว่าง อ่า นี่นะครับผม Ambient Light เปิดปิดนะครับกำหนดเอง เปิดนะครับผม อ่า มีมาให้นะครับ Ambient Light ก็ยังมีมาให้แต่จะไม่มีตรงที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะไม่มีจะตัดออกไปนะครับ อ่า แต่ยังตกแต่งให้อยู่นะครับไฟแสงสว่างก็มีมาให้ครบๆนะครับผม อ่าเบาะ Memory Seat หนึ่งตำแหน่งสำหรับผู้ขับขี่นะครับผม อ่า การล็อก การใช้งานของระบบล็อกเด็กอะไรพวกนี้ก็ยังคงให้มาเหมือนเดิมนะครับผม ระบบความปลอดภัยมีให้ครบๆเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ตัดออกอะไรแต่อย่างใดนะครับ อ่าข้อมูลรถนะครับผมก็มีมาให้ครบหมดนะครับ อ่า นะอ่าหน้าจอ ก็ยังคงมีมาให้เหมือนเดิมนะครับอืม อ่ะ ก็ ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ออปชั่นถือว่าให้มาครบนะครับ สำหรับราคานี้นะครับ หนึ่งอ่าราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดไปอีก หนึ่งแสน บาทนะครับผมราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมท่านใดที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็สามารถทักทายได้ครับสวัสดีครับ